ได้คุยไหม
เดี๋ยว
ได้คุย
คือทาน
เอา
ได้คุยแล้วเดี๋ยว อีก5 นาทีก็โทรมา
ได้ครับผมเอาเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ได้
พอดี แต่ว่าได้คุยกับลูกนิด
ได้คุยแล้วได้คุยแล้ว
เชิญได้เลย
แต่ขอเบอร์พี่นาไม่ใช่เลย
ได้
เขียนไว้เลย
ที่ผมนั่งนี่
อย่างอ่อนการติดอยู่
ก็เป็นเวลา
เชิญเลย เชิญเลย
เอา มีไลน์ไหมเอา
พี่
โยสุวัฒน์นะครับ
ส่งรัง
ที่มือ